หน้า ยี่สิบสี่ ขวดน้ำเต้นรำ บูรณาการทักษะทางวิทยาศาสตร์ ลองคิดวิธีทำให้ขวดพลาสติกใบเล็กๆ เต้นรำในน้ำได้ เช่นในภาพ ลงมือทำแล้วลากเส้นรอบภาพสิ่งที่ต้องใช้ ขวดน้ำเต้นรำค่ะ สนุกกันใหญ่เลย ขวดน้ำเต้นรำในน้ำ เด็กๆลงมือค้นคว้าทดลอง แล้วจึงลากเส้นรอบภาพคำตอบนะคะ เราใช้อะไรบ้างคะในกิจกรรมนี้ ขวดน้ำพลาสติก ถังพลาสติก ดินน้ำมัน กระดาษ ทบทวนการทดลองที่ได้ทำไปแล้ว จากนั้นลากเส้นรอบภาพคำตอบเลยค่ะ ขวดน้ำพลาสติก ถังพลาสติก ดินน้ำมัน เก่งจังเลย ทำแบบฝึกเสร็จแล้ว ดูที่มุมบนด้านขวา เด็กๆคิดว่าผลงานนี้เป็นอย่างไรคะ เลือกระบายสีในภาพเลยค่ะ ดีมาก พอใช้ หรือปรับปรุง แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกต่อไปค่ะ